อธิบายเรื่องบัตรก่อนนะครับ บัตรเปิดขายวันนี้เป็นวันแรกนะครับสวัสดีแปดร้อยท่านครับ เปิดขายวันนี้เป็นวันแรก เออ บัตรหนึ่งร้อยบาท ศิลปินนะครับ อาจจะไม่มีศิลปินที่มีเอ่อเอียก่อไม่มีสังกัด
อืม
นะครับ ศิลปินทั้งหมดเราได้มีการคุยรายละเอียดกันชัดเจนแล้วว่าสามารถมาได้
มาได้
นะครับ นั่นก็คือ
หนึ่ง
น้องบิวพรประภา พี่เมวิกาเสียงระฆังทอง
น้องอวบ
อวบ
น้องอวบคำหวาน แล้วก็น้องเอิร์ธพิชิตพงศ์นะครับสี่ท่านนี้รวมกับค่อยเป็นห้าคน
เอิร์ธ
นี่คือบุคลากรทางทีมงานซานเล้าเต็มรูปแบบที่สามารถออกทั้งงานไลฟ์สด รับเชิญไลฟ์สด และรับเชิญสถานที่ที่เป็นงานหน้างานงานเจ้าภาพ หรืองานที่อ่าเขาเอ่นว่างานหน้างานอ่ะพี่น้องสามารถแบบว่า ออกงานได้ด้วยกันเนี่ยทั้งหมดห้าคนนะครับคือสามารถโดยที่แบบว่าต้องมีการติดขัดเอียงทั้งทั้งใดทั้งสิ้นนะครับนี่คือห้าคนนี้สามารถออกงานได้ชี้แจงพี่น้องฟังเด้อ
ส่วนโปร
นะครับ ส่วนคนอื่นนะครับส่วนผู้อื่นนะครับมีสังกัดนะครับไม่สามารถที่จะนะครับมาออกงาน
ที่ไม่มีสังกัด
อืม
สามารถออกงานไลฟ์สดซานเราได้แต่ไม่สามารถออกงานหน้างานได้หรืองานเจ้าภาพได้
งานภายนอก
ใช่เพราะ
นะครับงานภายนอกได้อันนี้คือมีมีการคุยกันเรียบร้อยแล้วเพราะว่า อี พี ที่ยี่สิบโอ้ อี พี ที่สิบสองนี้วันที่ยี่สิบนี้นะครับเป็นงานทั้งงานไลฟ์สดกลุ่มปิดและเป็นงาน
เปิด
หน้างานนะครับเป็นงานเปิดนะครับ
เปิดวงครั้งแรก
เปิดค่ะเปิดวงครั้งแรกให้พี่น้องเนี่ยเบิ่งในรูปแบบของอ่ารูปแบบของซานเล้านะครับในหน้างานนะครับก็คือว่าเรามีสถานที่ก็คือ
อำเภอโพนสวรรค์
อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับผู้ใดที่อยู่
นครพนม
งานนมัสการ
ใกล้หัน อยากไปให้กำลังใจทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์สามารถไปได้กับงานประเพณี
งานนมัสการพระธาตุจำปา
นมัสการพระธาตุจำปานะครับเป็นงานประเพณี
บ้าน เล้าน้อย
นะครับผมเออมีบัตรขายหน้างาน
สาวเหล่าน้อย
นะครับผมมีบัตรมีบัตรขายหน้างานนะครับตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนี่คืองานแรกของทีมงานซานเล้าที่จะได้ออกงานเปิดฤดูกาลเป็นครั้งแรกนะครับเรานำคาราวานอ่าคาราวานทีมงานซานเล้าเฮาโยกไปพุ่นหมดเลยนะครับว่าสิเป็นบุคลากรต่างๆนะครับอธิบายชี้แจงพี่น้องฟังว่าเป็นหยังผู้นี้คือบ่ได้มาคนนี้ถึงไม่ได้มาคนนี้ถึงไม่ได้มาเพราะเขามีต้นสังกัดนะครับเพิ่นมีต้นสังกัดอยู่แล้วผมบ่สามารถที่จะเอามาได้แต่ถ้าเป็นงานไลฟ์สดสามารถมาในนามรับเชิญนะครับได้
บ้านสาว สาวเหล่าน้อย
อืม
ปกตินะครับผมปกตินะครับแล้วทำไมพี่ใหม่พัชมีพัชรีมาได้พี่ใหม่พัชรีมาในนามของ
แขกรับเชิญ
รับเชิญนะครับแขกรับเชิญเต็มวงนะครับกับทีมงานเฮาซานเล้าบันเทิงศิลป์ปะทะกับใหม่พัชรีชัยเลิศนะครับสุดยอดหมอลำซิ่งมาปะทะกันกับทีมงานซานเล้านะครับ อี พี นี้จะให้พี่น้องเบิ่งในรูปแบบของหน้าเวทีให้พี่น้องม่วนทั้งหน้าเวทีและม่วนในทั้ง กลุ่มปิด
ไลฟ์สดกลุ่มปิด
นะครับ พี่น้องบ่ต้องห่วงว่าหน้าเวทีเฮาสิเล่นก้องแก้งก้องแก้งบ่ดีไม่ใช่ หน้าเวทีทุกอย่างเราจะปรับใหม่หมดนะครับสคริปต์ปรับใหม่หมดรูปแบบการแสดงเน้นตามหน้างานด้วยและก็เน้นตามไลฟ์สดด้วยไลฟ์สดพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งโชว์เต็มอิ่มแน่นอนนะครับ แล้วก็หน้างานก็จะม่วนซื่นหัวแซวเตยนะครับ เตยรูปแบบการแสดงเข้าตามคอนเซปต์
คุยแข่งกัน
คอนเซปต์วงเราเลยนั่นก็คือ มหกรรมคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำวาไรตี้โชว์พี่น้องสิได้เบิ้งครบทั้ง สี่ รูปแบบลูกทุ่งหมอลำวาไรตี้โชว์นะครับพี่น้องสิได้เบิ้งทั้ง สี่ รูปแบบครบรสแน่นอน พี่น้องไปเบิ้งหน้างานไม่ผิดหวังแน่นอน เรามีบัตรขายหน้างานนะครับผมกับโปรโมเตอร์เฮานะครับบัตรราคา
ใช่ ทีม เท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยยี่สิบ
ยี่สิบบาท
บาทหน้างานนะครับ ย้ำหน้างานบัตรราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
เก็บกับดิฉันนี่แหละค่ะ
นะครับ แต่บัตร